ตอนนี้จะเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับในการประมาณราคาก่อสร้างของเรานะครับ เราจะสร้างราคาต่อหน่วยเป็นของเราเอง ของบริษัทเราเอง ของการทำงานของเราเองนะครับดูซิว่า เราจะสามารถนะมีแนวทางในการคิดราคาต่อหน่วยอย่างไร นะครับ หลักการก็คือว่า เราต้องรู้ว่าเราอยากจะคิดราคาต่อหน่วยของงานอะไรก่อน นะครับอย่างเช่นเราอยากจะคิดในงานนะ อะไรอ่ะในงานเทคอนกรีตนะครับในงานนะถมดินนะครับในงานทำอ่างเก็บน้ำนะครับอาจจะเป็นงานเล็กงานใหญ่นะครับ งานทำโครงหลังคาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ในที่นี้จะขอยกแนวทางเป็นไอเดียนะครับ ในการวางแผ่นพื้นแล้วกัน ระบบแผ่นพื้นสำเร็จรูปแบบแผ่นกระดาน คงเข้าใจนะครับ solid plank แบบแผ่นกระดานก็อารมณ์เป็นแผ่นๆแบบนี้ครับวางตามบ้านพักอาศัยทั่วไปพื้นสำเร็จ เป็นพื้นอัดแรงเนี่ยนะเนี่ยเหล็กอยู่ข้างในเนี่ย นะครับ แบบนี้นะครับ รับน้ำหนักบรรทุกจร live load นะครับ200 กิโลกรัมต่อตารางเมตรอันนี้เป็นข้อมูลออกแบบนะครับหมายถึงว่าเราไปซื้อแผ่นพื้นก็เอารับโหลดได้เท่านี้นะครับ ช่วงความยาวแผ่นพื้นนะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ4เมตรตรงนี้ครับความยาวแผ่นพื้นช่วงพาดมัน นะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ4เมตร โดยส่วนใหญ่บ้านพักอาศัยก็นะสแปนมากไม่ได้หรอกครับพื้นสำเร็จนะ บ้านพักอาศัยเนี่ยทำสแปนเนี่ยเราสูงสุด4เมตร4เมตร50นะ3เมตร50ประมาณนี้ครับเพราะนั้นพื้นสำเร็จรูปที่เขาทำขายก็มันก็ไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับ เพราะนั้นจะอยู่ราวๆช่วงนี้เป็นหลักนะครับ สมมุติพื้นที่วางแผ่นพื้นนะครับ เพื่อจะคิดต้นทุนต่อตารางเมตรนะครับ ขนาด4คูณ4ขนาด4คูณ4 4คูณ4หมายความว่าไง ก็หมายความว่าเราต้องมีพื้นอยู่นะครับเนี่ยขนาด4คูณ4นะครับ4เมตรคูณ4เมตร ที่เรามีอยู่เนี่ย4เมตรคูณ4เมตรนี่คือพื้นที่1ห้องแล้วกันนะฮะแผ่นพื้นเราคงรู้นะครับมันต้องวางพาดแบบนี้ครับวางพาดแบบนี้ต้องมีคานอยู่2ฝั่งนะครับวางพาดเป็นบนหลังคานนะถ้าพูดถึงวิธีการคำนวณก็ออกแบบเหมือนพื้นทางเดียวนะเป็น one way slab นั่นเองนะครับ เพราะนั้น4ยาว4นะครับ เราก็เอา 4.00 นะครับคูณกับ 4.00 44 เลขในใจครับกี่ตารางเมตรครับ16ตารางเมตร นะครับ16ตารางเมตร และมีต้นทุนค่าก่อสร้าง ไปหามานะครับต้นทุนตัวนี้ ไปเปิดแคตตาล็อกไปร้านไทยวัสดุนะครับไปโฮมโปร ไปร้านวัสดุแถวบ้านหรือบริษัทที่เราเคยสั่งซื้ออย่างนี้เป็นต้นนะครับ แผ่นพื้นสำเร็จรูปเนี่ยนะครับ ที่เคยทำมันมาเนี่ยยกตัวอย่างเช่น200 บาทต่อตารางเมตรต้นทุนเฉพาะตัววัสดุนะครับค่าแรงติดตั้ง เขาเอา35 บาทต่อตารางเมตร นะครับนี่คือในส่วนของแผ่นพื้นนะครับ เราคงนึกออกนะครับระดับเราแล้วนะครับในการก่อสร้างแผ่นพื้นต้องมีค้ำยันตรงท้องพื้นด้วยใช่ไหมครับค้ำยันท้องพื้นเนี่ยเป็นค้ำยันชั่วคราวนะครับ ราคาวัสดุจะ15 บาทต่อตารางเมตร ทำค้ำยันนะครับไม้ยูคานะครับทำเสาตุ๊กตาต่างๆแบบนี้ครับ ค่าแรงติดตั้ง ในส่วนของค้ำยันพื้น15 บาทต่อตารางเมตร นะครับ แล้วพอเสร็จแล้วต้องเทท็อปปิ้งด้านบนครับ งานคอนกรีตทับหน้าบนแผ่นพื้น นะครับ ส่วนใหญ่เทหนาเรา5 เซน นะครับ เราก็ต้องนั่งนึกว่า ในการที่จะเทคอนกรีตทับหน้าได้เนี่ย มันต้องมีงานอะไรบ้าง เรื่องนี้คือคนที่คิดเนี่ยต้องมองวงจรหรือขั้นตอนการทำงานให้เป็น นะครับอย่างแรกที่ต้องมีคืออะไรครับ มีไม้แบบ รอบพื้นทั้ง4ด้าน200 บาทต่อตารางเมตรค่าแรง80 บาทต่อตารางเมตร ไม้แบบคือเนี่ยต่อไม้มากั้น4ด้าน อันนี้คงเข้าใจไม่ต้องว่านะครับระดับเราแล้ว นะครับ นี่คือไม้แบบ4ด้าน เพื่อจะเทคอนกรีตให้เกิดความหนานะครับ ตัวต่อมาคือ ในส่วนของเหล็กเสริม นะครับ เหล็กเสริมก็คือเนี่ยต้องเอาเหล็กตะแกรงเนี่ย ผูกหรือไวเมตรเนี่ยผูกไป เหล็กเสริมตัวนี้นะครับสมมติว่าใช้6 มิล ระยะแอด20เป็นตะแกรง ราคาเหล็ก18 บาทต่อกิโล ค่าแรงผูกติดตั้ง4 บาทต่อกิโล นะครับ อย่างสุดท้ายก็ต้องเทคอนกรีตลงไปสิครับ คอนกรีตกำลังอัด240 KC คิวหนึ่ง 1,810 บาท ค่าแรงเทปาดหน้านะครับ220 บาทต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าหยุดตรงขั้นตอนนี้ก่อน คือต้องมองให้ออกผมพูดซ้ำนะครับ ว่ามันต้องมีอะไรเข้าไปเกี่ยวข้องมั่ง นะครับต้องมีต้นทุนวัสดุอะไรมั่งค่าแรงจะอยู่ประมาณไหนนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วเราก็จะเอามาคิดเป็นข้อมูลรวมเราจะบอกว่าถ้าฉันจะติดตั้งวางแผ่นพื้นสำเร็จรูปจะมีต้นทุนเบ็ดเสร็จแล้วต่อตารางเมตรกี่บาทเท่านั้นเอง ตอนนี้ลุยวิธีคิด เอาที่ตัวแผ่นพื้นก่อนนะครับแผ่นพื้นของเราความยาว4 เมตร นะครับ วิธีการน่าจะเดาออกก็เอาพื้นที่ ที่เขาอยากให้เราปูคือ4คูณเท่าไหร่ครับ4คูณ4นะครับ แล้วก็คูณกับค่าแรงกับค่าวัสดุอันนี้เอาตัวนี้16ตารางเมตรทั้งหนึ่งเที่ยวนะครับคิดงี้ก่อน แล้วตีวงนะครับ ค่าวัสดุช่วยหาตัวเลขให้หน่อยมีอารมณ์ร่วมหน่อยครับกี่บาทครับถ้าแผ่นพื้น200ใช่ไหมครับ200บวกด้วย35 200บวกด้วย35นะครับ ได้3,760 บาทครับ เนี่ยเสร็จแล้วครับว่าด้วยเรื่อง แผ่นพื้นทั้งค่าของและค่าแรง ต่อมาท้องพื้นต้องมีค้ำยันครับ หลักการในการคิดนะครับหลักการในการคิดนะเช่นเดียวกันเช่นเดียวกัน นะครับหลักการในการคิดก็4คูณ4ก่อน นะครับพอค้ำเป็นตารางเมตร นะครับ ก็16ตารางเมตร ตามขนาดตัวนี้ ค่าวัสดุของค้ำยันนะครับ15 บาท ค่าแรงติดตั้งก็อีก15 บาท นะครับอย่าลืมนะครับต้องอัปเดตข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะครับให้สอดคล้องกับความเป็นจริงด้วยนะครับ ได้ออกมาเท่ากับ480 บาทครับ อันนี้คือค้ำยัน อยากจะนะวางแผ่นพื้นเนี่ยขนาดห้อง4คูณ4เนี่ยค้ำยันน่ะมีเงิน480 บาทค้ำยันได้นะครับ ต่อมางานท็อปปิ้งนะครับหรืองานเทคอนกรีตทับหน้าลงบนแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับมีหลักการในการคิดดังต่อไปนี้ครับ คอนกรีตทับหน้าแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับเราเทหนา 0.05 เมตรหรือ5 เซนติเมตรนั่นเอง นะครับแบ่งเป็น3งานย่อย ไม้แบบรัดรอบ4ด้านนะครับไม้แบบรัดรอบ4ด้านว่าสักครั้งหนึ่งแล้วกัน เห็นที่มันว่างนะครับเดี๋ยวจะหากระดาษ นะครับรัดรอบ4ด้านนะครับ ดูวิธีคิดนะคงจะคิดเป็นระดับเรานะครับ ไม้แบบหนึ่งด้านในยาวเท่าไหร่ฮะ4 เมตร แล้วที่เทเนี่ยหนาเท่าไหร่ครับ 0.0 0.05 นะครับหรือ5 เซนนั่นเอง ก็เอาความยาว4 เมตร คูณกับความหนา 0.05 เมตร ยาวคูณหนา นะครับ แล้วเราลัดรอบทั้งหมดกี่ด้านครับ4ด้านเราก็คูณ4ด้านเข้าไป นี่คือคิดไม้แบบคร่าวๆนะครับ คิดออกมาคูณ4ด้านเนี่ยจะได้ 0.8 ตารางเมตรครับ ไปเอาค่าวัสดุค่าแรงมาคูณต่อครับ280บวกกับ80ครับหาตัวเลขให้เจอจากฐานข้อมูลเมื่อกี้นี้ ได้288 บาทครับ ต่อมานะครับเหล็กเสริมเหล็กเสริมถ้าบรรยายสักนิดนึงนะครับใช้เหล็กขนาด นะเหล็กกลม RB6 ระยะแอดเป็นตะแกรง20 เซนหรือ 0.20 เมตรทำเป็นตะแกรง วิธีการคิดนะครับ ให้เป็นแนวทางเบื้องต้นดังต่อไปนี้นะครับ ให้เอาความยาว1ด้านมานะครับ ก็คือ 4.00 เมตรนะครับคือต้องคิดให้ได้ว่าเนี่ยเหล็กตะแกรงที่ใส่ไปเนี่ยมันใช้ กี่กิโล นะครับที่ใส่ไปนะครับก็ เอาวิธีการคิดนะครับ ก็เอาความยาวเหล็ก 4.00 เมตร นะครับ แล้วเอาระยะความยาว1ด้านเนี่ย 4.00 เมตร มาหาระยะแอดมันระยะห่างคือเท่าไหร่ครับ 0.20 เมตร นะครับ อันเนี้ยข้อมูลตัวนี้นะครับมันจะได้ประมาณ1ด้าน1ด้าน1ด้านคือแบบนี้ครับเนี่ยอย่างเงี้ย เข้าใจไหมครับแต่มีแบบเนี้ยอยู่2แนวถูกต้องไหมครับเพราะนั้นก็คูณ2เข้าไป2ด้านหรือ2แนวก็ได้นะครับ เท่านี้ก่อนนะครับถ้าเราหยุดที่ขั้นตอนนี้ นะครับ จะได้ความยาวเหล็กทั้งหมด จะได้ความยาวเหล็กทั้งหมดนะครับ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คิดง่ายหน่อยนะครับ แล้วขั้นตอนต่อมานะครับ มาตรงหมายเหตุก่อน ช่วยเติมหน่อย คงเคยทำมาบ้างนะครับน้ำหนักเหล็ก6มิลเนี่ยไปหาข้อมูลหรือคุ้นเคยเนี่ย มันต้องมีน้ำหนักต่อเมตรเข้าใจไหมครับ ในตารางที่ออกแบบเหล็กเส้นวิชา RC Design จะมี1ช่องบอกน้ำหนักเหล็กต่อเมตรแคตตาล็อกเหล็กต่างๆจะมีน้ำหนักต่อเมตรอยู่นะครับ 0.22 ครับไปลองหาข้อมูลดู เหล็ก9มิลมีข้อมูลเหล็กข้ออ้อยก็มีข้อมูลนะครับและคิดเผื่อประมาณ 10% นะครับตรง trig ตรงนี้เดี๋ยวตอนอาจารย์ผู้สอนหลักนะเขามาเนี่ยเขาก็จะสอนเรื่องงานเหล็กแบบละเอียดอีกที นะคือเหล็กแต่ละประเภทเนี่ยจะมี factor ในการคูณในการเผื่อนะครับแล้วก็มีในส่วนของน้ำหนักต่อเมตรให้พวกเราใช้งานอยู่เป็นตารางสำเร็จรูปนะครับลองหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตก็ได้ นะครับเพราะนั้นดูตัวเลขตัวนี้ให้ดี เพราะนั้นตัวคูณจะเท่ากับ 1.10 นะครับ 1.10 มาอย่างไรคงจะพอไหวไหมครับ1ตัวนี้ ก็มาจาก 100% หาร 100% นะครับ ตรงนี้ก็มาจากบวกเพิ่มอีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ 10% หาร 100 ก็ได้ 0.1 นะครับ เพราะนั้นจะได้ 1.1 เอาตัวเลขนัยยะสำคัญตัวนี้ ไปต่อตรงนี้ครับ ไปต่อนี้ครับคือคูณน้ำหนักต่อเมตร นะครับ 0.22 นะครับ แล้วก็คูณกับเผื่ออีก 10% นะครับ ออกมาจะเป็นหน่วยกิโลกรัมแล้วครับจากความยาวจะกลายเป็นกิโลกรัมนะครับความยาวเป็นหน่วยเมตรนะครับ จะกลายเป็นกิโลกรัม เนี่ยเราไปลองทบทวนดูนะครับอันนี้ทำบ่อยมากถ้าคิดเรื่องน้ำหนักเหล็กนะครับคิดเรื่องเหล็กต่างๆเหล็กเสริมต่างๆนะครับ ตรงนี้คิดเลขเลยครับจะได้ 38.72 กิโลกรัม นะครับค่าเหล็กตะแกรง18 บาทต่อกิโล นะครับค่าแรงผูกเหล็กติดตั้งเหล็กนะครับ4 บาทต่อกิโล นะครับคูณกันเลย จะได้เป็นเงินออกมา 851.84 นะครับบาทออกมานะครับ นี่คือในส่วนของเหล็กเสริมนะครับหรือเหล็กตะแกรงที่วางสำหรับจะเทคอนกรีตทับหน้า พอวางเหล็กเสร็จแล้วอันสุดท้ายครับเทท็อปปิ้งทับเลยนะครับเทคอนกรีตทับเลยนะครับ คอนกรีตสมมติว่าเราสั่งมาจากแผ่นปูนนะครับ strength ที่เราสั่งคือ240 KSC หรือกิโลกรัมต่อตารางเซนนะครับ วิธีการของเราก็คือต้องคิดปริมาตรคอนกรีตทั้งแผ่นนี้ได้ นะครับก็เอา4 เมตร คูณกับ4 เมตร กว้างคูณยาว คูณกับความหนาเทคอนกรีตหนากี่เซนครับ 0.05 เมตรหรือ5 เซนนั่นเอง คูณหนานะครับ เท่านั้นเองครับ ทั้งหมดเนี่ยเราคงรู้นะครับ อันนี้คือปริมาตร คอนกรีต ทับหน้า นะครับ แล้วก็คูณกับวัสดุกับค่าแรงเท่านั้นเองครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ เพราะนั้นเมตรคูณเมตรคูณเมตร ก็ได้ 0.8 ลูกบาศก์เมตรครับ ไปหาข้อมูลไปหาไม่เจอตัวเลขโทรไปสั่งปูนนะกิโลเท่าไหร่ครับ 1,860 บาทต่อ 1 คิว นะครับ บวกกับค่าแรงนะค่าเทค่าปาดหน้าให้เรียบนะครับปั่นเปิดเสร็จเลยเนี่ย220นะครับบาทต่อ1ลูกบาศก์เมตร นะครับ คิดเลขคูณกันครับ ได้ออกมา 1,664 บาท นะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะได้ราคามาแล้วครับ ราคาค่าก่อสร้างของเรา เอาแค่เฉพาะงานคอนกรีตทับหน้าก่อนนะครับ งานไม้แบบรัดรอบ288งานเหล็กเสริม 851.84 บาทเทคอนกรีตทับหน้า 1,664 บาทนะครับ ก็คือเอาข้อนะครับ 3.1 บวกกับ 3.2 บวกกับ 3.3 นั่นเอง นะครับ รวมกันได้ 2803.84 บาทนะครับ.84 บาทนะครับอันนี้ว่าด้วย กระบวนการของการได้มาซึ่งคอนกรีตนะครับที่เททับอยู่บนแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับแบบแผ่นเรียบหรือท้องเรียบของเรานะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะเดาแนวทางออกนะครับ น่าจะเดาแนวทางออกนะครับ เอาทั้งหมดมารวมกันครับ ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ1ที่ว่า ในเรื่องวัสดุค่าแรงในส่วนของตัวแผ่นพื้นอะไรสำคัญที่แผ่นพื้นนะครับ อันนี้คือข้อ1นะครับ บวกกับ ข้อ2ข้อ2คือค้ำยันท้องพื้นครับ480หาตัวเลขให้เจอนะครับ ส่วนข้อ3นะครับว่าด้วยเรื่องท็อปปิ้งเมื่อกี้นี้ นะครับทับหน้า รวมกันออกมานะครับ ได้ 7,043.84 ตอนนี้ถ้า เตรียมเงินแล้ว 7,000 เนี่ยสร้างอันนี้สำเร็จถ้าคิดในใจ นะครับ ตอนนี้ เราต้องการเป็นต่อตารางเมตรเนี่ยเพื่อจะนำเป็นฐานข้อมูลตัวนี้ไปใช้กับเดี๋ยววันข้างหน้านะรับงานวางแผ่นพื้นเดี๋ยวจะคิดแบบนี้เข้าใจไหมครับ จะได้ต้นทุนต่อตารางเมตรของหน่วยงานเรานะครับ ราคาเฉลี่ยต้นทุนต่อตารางเมตรครับไปหน่อยนึง นะครับไม่รวมดำเนินการแล้วนะภาษีกำไรไม่รวมนะครับค่าดำเนินการยังไม่รวมนะครับ งานพื้นสำเร็จรูปแบบแผ่นกระดาน solid plank ความยาวราวๆ4 เมตรเนี่ย นะครับเทียบเคียงใกล้เคียง3 เมตร 50 4 เมตรหน่อยๆอย่างเงี้ยได้หมดนะครับเฉลี่ยราวๆนี้ live load 200นะครับก็เกิดถ้าอย่างเงี้ย4 เมตร200 กิโลนะบริษัทฉันมีต้นทุนแบบนี้นะครับเอาตัวเลขตัวนี้มาก่อน นะครับ บาทนะครับ หารด้วยตารางเมตร กี่ตารางเมตรนะ4 คูณ 4คือเท่าไหร่ครับ16ตารางเมตรผมเข้าใจหลักคิดนะครับจะต่อตารางเมตรต้องเอาตารางเมตรมาหารเนี่ย ก็คือ4 คูณ 4นะครับ ออกมาได้440 บาท.24ครับ อันนี้ก็ประมาณสัก440 บาท อย่างเงี้ยครับ แล้วพอเราได้ออกมาแล้วว่า ฉันเนี่ย นะผู้รับเหมาอย่างฉันนะหรือบริษัทของเราเนี่ย ถ้ารับงานวางแผ่นพื้นเนี่ยสเปนเรา4 เมตร live load 200เนี่ยต้นทุนอยู่ที่เท่าไหร่ครับ440 บาท ตอนนี้พอเราไปรับงานต่อไปเราได้มา 1,000 ตารางเมตรแล้วตัวนี้คูณเข้าไปเข้าใจไหมครับเราก็ได้เป็นราคาแบบคร่าวๆไว้ในใจเรา นะครับไหวครับรับลูกพี่รับงานเลยครับไหวแน่อย่างนี้เป็นต้น นะครับ แต่จำไว้นะครับว่า นี่คือแนวทางของแผ่นพื้น วันข้างหน้าตัวเราไปรับเหมาเราจะคิดของงานก่ออิฐมอญครึ่งแผ่น แล้วก็เป็นไอเดียแบบนี้เข้าใจไหมครับ เราต้องรู้ว่าในกระบวนการก่ออิฐมอญมันต้องมีวัสดุอะไรมั่ง มันมีขั้นตอนอย่างไรมั่งอย่างนี้เข้าใจไหมครับ แล้วก็ถอดให้มันละเอียดเรายิ่งถอดละเอียดเท่าไหร่ จุกจิกมากเท่าไหร่ต้นทุนเราจะมั่นคงจะแน่นอน นะครับ คือคิดเล็กคิดน้อยให้ละเอียดไว้เลย นะครับเพราะมันเป็นนะในส่วนที่เราต้องเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือแนวคิดนะครับแผ่นพื้นตัวนี้นะครับจะเป็นฐานข้อมูลเป็นแนวคิดให้พวกเราคิดงานต่อหน่วยในงานต่างๆได้นะครับงานติดตั้งวงกบประตูหน้าต่างต้นทุนของเราเป็นอย่างไรต่างๆต่อตารางเมตรต่างๆนะครับงานทำฝ้าเพดานทีบาร์ต่อตารางเมตร มีวัสดุอะไรมั่งอะไรต่างๆนะครับคิดออกมาทั้งค่าของค่าแรงแล้วตีเป็นต่อตารางเมตรให้ได้ จากข้อมูลราคาประกอบต่อหน่วยที่ท่านได้ศึกษาไปเนี่ยนะครับ ผู้มาราคาเนี่ยคนคนนี้เนี่ย ต้องมีอยู่ประมาณสัก2อย่าง ต้องมีราคาวัสดุอยู่ในมือที่อัปเดตอยู่ตลอดนะครับแล้วค่าแรง ของงานก่อสร้าง นะครับจำไว้นะครับต้องอัปเดต กับการเปลี่ยนแปลง ทั้งวัสดุ และค่าแรง นะครับต้องให้สอดคล้องกันนะครับไม่ใช่เอากระดาษแผ่นนี้ไปคิดอีก10 ปีข้างหน้าไม่ใช่ นะครับ เพราะนั้นประมาณนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับ